สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ มุมแดง เทียนงาม นักบินอะไหล่ยนต์ พบกับมุมน้ำเงิน เพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ป คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ มุมแดง เพชรหนึ่ง เพชรมวยไทยยิม พบกับมุมน้ำเงิน พุฒน้ำดื่มหมี เจ็ดสิบเจ็ด คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ มุมแดง สองพยัคฆ์บูมเด็กเซียน พบกับมุมน้ำเงิน เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มุมแดง เพชรน้องเนย นกเขากมสิบเอ็ด พบกับมุมน้ำเงิน เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถาม รายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าทีเมืองพหลแนะนำมา รับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ เปิดหัวคู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสี นัดแก้มือล้างตาพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ มุมแดงเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือ จังหวัดอุบลราชธานี ซ้อมที่ค่ายนักบินอะไหล่ยนต์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดมีศอกสวนคม ปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล์ล่าสุด มิถุนายน หกสิบหก ชนะคะแนนฝนเหนือ เอฟ ที ออย กรกฎาคม หกสิบหก ชนะคะแนน หนึ่ง ธรณีทรงพล เค เอ็น ซี กันยายน หกสิบหก แพ้คะแนนเพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ป มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน เพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ป อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่า จังหวัดหนองบัวลำพู ซ้อมที่ค่าย เอฟ เอ กรุ๊ป ชื่อเดิมเพชร เอฟ เอ กรุ๊ป เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักจังหวะสาดแข้งเตะขาต่อยหมัดมีศอกสวน ปั้มรัดมัดตีอาวุธหลากหลายครับ สามไฟล์ล่าสุดเมษายน หกสิบเอ็ด แพ้คะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ มิถุนายน หกสิบเอ็ด แพ้คะแนนสกัดเพชร เพชรสี่หมื่น กันยายน หกสิบหก ชนะคะแนนเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ความสด ความเร็ว และสภาพร่างกายดีกว่า การยืนระยะดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ จะเบียดชนะแก้มือล้างตาได้จากเพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ป ไปได้อย่างสนุกมันครับ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์มุมแดงเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือประเทศฝรั่งเศสซ้อมที่ค่ายเพชรมวยไทย ชื่อเดิมเพชรหนึ่งเพชรสมานมวยไทยยิมเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมต่อยหน้าล้วงท้องเตะล่างขว้างกระจกบู๊ดุดันครับสามไฟล่าสุดมิถุนายนหกสิบหกเสมอเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ กรกฎาคมหกสิบหกชนะคะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ กันยายนหกสิบหกแพ้คะแนนสิงห์ดำยุทธสุราช มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดสิบเจ็ดอายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดกรุงเทพซ้อมที่ค่ายสอเดชพันธ์ชื่อเดิมคมพยัคฆ์เกียรติชาดงเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องปั้มรัดมัดตีขวางหน้าเด้งตีสับศอกแรง หมัดต่อยแม่นยำแข็งแกร่งแข็งแรงครับสามไฟล่าสุดต้นธันวาคมหกสิบห้าชนะคะแนนกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ ปลายธันวาคมหกสิบห้าชนะคะแนนเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรเมษายนหกสิบหกแพ้คะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่ช่วงชกความสดความต่อเนื่องในการชกสภาพร่างกายดีกว่าและการยืนระยะดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมจะเบียดชนะพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดสิบเจ็ดไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกคู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์มุมแดงสองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนอายุสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดสมุทรปราการซ้อมที่ค่ายยูฟ่าบูมเด็กเซียนชื่อเดิมสองพยัคฆ์จิตเมืองนนท์เป็นมวยจังหวะฝีมือเดินเปิดเกมสาดแข้งเตะหนักต่อยแรงศอกสวนแรงหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดมิถุนายนหกสิบหกชนะน็อกยกสี่วันผู้ใหญ่ วอสุขสันต์กรกฎาคมหกสิบหก ชนะคะแนนเพชรพนมสอสละชีพกันยายนหกสิบหกชนะคะแนนยอดโบงามลักกี้บันเทิง มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดอายุสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ชื่อเดิมเมฆพัฒน์พอหอมกลิ่นเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องถีบนำเตะขาต่อยหมัดขวางหน้าดันแทงปั้มรัดมัดตีอาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดมิถุนายนหกสิบหกชนะคะแนนโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้ม กรกฎาคมหกสิบหกแพ้คะแนนสิงห์ดำยุทธสุราชตุลาคมหกสิบหกชนะน็อกยกสี่เพชรนำชัยสจโต้งปาจีน เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชก จังหวะฝีมือความเร็วและทางมวยกระดูกการผ่านมวยดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่สองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนจะบทชนะเพชรฤทธิ์นกเขาคมสิบเอ็ดไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันครับ คู่เอกคู่ที่ สี่ ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มุมแดงเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่ค่ายลูกมะขามหวาน ชื่อเดิมคูโบต้าลูกมะขามหวาน เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่อง สาดแข้งแรงขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่ง ลูกถีบดีบู๊ดุดันครับสามไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ หกสิบหก ชนะน็อกยกสอง แมมมอสสอสละชีพ มิถุนายน หกสิบหก ชนะน็อกยกสอง พลชัยห้างทองเมลดา กันยายน หกสิบหก ชนะน็อกยกสาม สุดหล่อสจโต้งประจีน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่า จังหวัดลำพูน ซ้อมที่ค่ายศูนย์กีฬาห้วยต้ม ชื่อเดิมเพชรมงคลวิษณุกลการ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะต่อยแรง ปั้มรัดมัดตีบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ หกสิบหก แพ้น็อกยกหนึ่ง สิงห์ดำกาแฟโฟกัส กรกฎาคม หกสิบหก ชนะน็อกยกสี่ เพชรก้าอินไฟสไตล์ สิงหาคม หกสิบหก แพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ มีลุ้นไม่ครบ ห้า ยกครับ ส่วนตัวชอบไปที่ประสบการณ์การผ่านมวยเบอร์ใหญ่กว่า เหลี่ยมตัวและลูกหักลูกเท จังหวะฝีมือการตัดสินใจดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ออกไปที่ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม จะบดชนะเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ด ไปได้อย่างสนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก ของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ที่หนึ่ง เทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ จะเบียร์ชนะเพชรนิยม เอฟ เอ กรุ๊ป คู่ที่สอง เพชรหนึ่ง เพชรมวยไทยยิม จะเบียร์ชนะพุทธน้ำดื่มหมี เจ็ดสิบเจ็ด คู่ที่สาม สองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนจะบดชนะเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด คู่เอกคู่ที่สี่ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม จะบดชนะเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ด ไปได้อย่างสนุกครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับการชี้ก่อนชก คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้ รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ